คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า
ร่วมปฏิบัติการโดยพาราแคปยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมผลิตโดยมาซาแลบจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วันดีคืนดีแกก็เป็นแกพูดคนเดียวแกทำโน่นทำนี่ตักข้าวใส่จานเอาน้ำใส่แก้วมาตั้งบนโต๊ะแล้วก็มากราบมาไหว้ คิดว่าป้าจะต้อง เรียกผีเรียกสางมากิน
ตอนนี้ในบ้านมีวิญญาณไหมมีผีไหมคะ
อืม
เขานั่งอยู่เหรอ
เขานั่งสูบยา
คุณป้า อ่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสิ่งที่คุณป้าเห็นคือดวงวิญญาณของผี
ค่ะ
นั่งอยู่ตรงบริเวณนี้เลย
อืม เป็นยา
เป็นย่าของคุณป้าเลย
อืม
ตอนนี้คุณคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะอาการ
ดีขึ้นหายแล้ว
มีวิญญาณอยู่เราก็ดีขึ้นเหรอคะ
อืม
คนนี้คุณป้ารู้จักไหมคนนู้นน่ะ
ไม่รู้ว่าแม่พ่อ
เป็นพ่อพ่อของคุณป้าเหรอ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อมาจากไหนคะ
มาจากบ้านนอก ตายแล้ว
อืม คุยกับคุณพ่อได้ไหมคะ
ไม่ได้
คุยไม่ได้เหรอคะคุยได้หรือไม่ได้
นั่งคุยกับพ่อมานั่งคุยกับพ่อกันก็ได้ค่ะมา
พ่อ อืม มันมาซอยแล้ว
คุณพ่อว่าไงบ้างคะ
พ่อจะไปแล้ว
คุณพ่อว่าจะไปไหนคะ
อยู่สวรรค์
ปกติคุณป้าเวลาเห็นผีหรือว่าเห็นคนตายเนี่ยค่ะเห็นกี่คนคะ
เห็นห้าคน
คือเคสเนี้ย ไม่รู้เป็นลูกเขาหรือเปล่า ที่ inbox เข้าไปในคู่ซ่าปลาไพอ่ะ ว่าแม่เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป แต่ผมก็เพิ่งรู้จากทีมงานว่าป่วยมา ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
ก็รักษาทางการแพทย์ทุกอย่างแล้ว
ไม่หาย
แต่สองเดือนล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างหนัก
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่เห็นทีมงานบอกว่าแม่ก็จะเห็นผีในรอบบริเวณบ้านเลย
เห็นเยอะแยะไปหมด
ไม่รู้เป็นผีจริงหรือเกิดจากจิตใต้สำนึกหรือเกิดจากการที่ไปหาหมอดูไปหาหมอผีไปหาพระสงฆ์บ่อยๆแล้วเขาทักมาว่าที่บ้านมีผีเรากลัวตรงนั้นมากกว่าเพราะหลายๆเคสอ่ะ พอเราลงพื้นที่เราเจอคนเขาทักมาก็เลยเชื่อ และที่สำคัญอ่ะครอบครัวนี้ไม่ได้ทำมาหากินมาสองเดือนแล้วค่อนข้างที่จะลำบากเลยต้องลงพื้นที่ไกลชิบหายเลย
เดี๋ยวขอพูดนิดนึงตะกี้มันพูดว่าไกลชิบหายโอ้เวลาลากกูลงใต้ขึ้นเหนือใกล้เนาะ <laughs> โอเคไปไป
ไหนคนป่วยอ่ะ
เนี่ยค่ะเสื้อเสื้อสีแดงเอ้ยเสื้อสีชมพู
แม่หวัดดีแม่หวัดดี แม่ลองเปิดแมสได้ไหม โอ้แม่กินยาคลายเครียดเยอะ <laughs> กินมากี่ปีแล้วแม่ยาคลายเครียดอ่ะ
เป็นสิบปีแล้ว
กินจนมือไม้สั่นแล้วตา พอนอนไม่หลับก็อัดยานอนไม่หลับก็อัดยาใช่ไหม ทีมงานบอกว่าป้าเห็นแต่ผีเหรอ
จ้ะ
ผีหน้าตาเป็นไงอ่ะ
กันนายยนยน
หน้าย่นย่นย่นแบบนี้ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม ใครบอกเราว่ามันคือผี
อืม
คือถ้าย้อนไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วตาเริ่มต้นแฟนไปทำอะไรมาถึงเกิดอาการแบบเนี้ย
รักขัน
เวลาถึงต้องถึงต้องรับขัน
เขาบอกเขาจะให้ร่ำให้รวยใช่ไหม
ให้แล อ่า
อ๋อก็เลยเราเชื่อเขา
จ้ะ
ว่าถ้ารับขันแล้วเราจะร่ำจะรวย
จ้ะ
และทำไมคุณน้าไม่ถามไอ้หมอคนนั้นกลับล่ะทำไมมึงไม่ให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงรับเองมึงจะได้ร่ำได้รวยอ่ะ แต่แต่พวกมันร่ำรวยเดี๋ยวพ่อเอาเงินจากพวกเราไปไงการรับขันมันต้องเสียเงินไงแต่การรับขันที่ถูกต้องมารับง่ายจะตายมีขันไม่ทำให้ดูและไม่ต้องเสียเงินด้วย อ่าได้เนี่ย
เนี่ย
สมมุติอันเนี้ยมันมันมันเป็นขัน
จ้ะ
อ่ะเพิ่มเงินมือรอ อ่ะเนี่ยคือรับขันเนี่ยรับได้แล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยกูกำลังจะเข้า
คือคือไม่ต้องเสียเงินเลย
ให้ให้โอกาสกูเข้านิดนึง
ไม่ คือหลายคนบอกว่าต้องรับขันห้า
รับขันแล้ว อันนี้รับแล้ว
ขันห้านั้นมันคือการหลอกทั้งนั้นแหละขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคือร่างกายเราเอง
จ้ะ
ไม่ใช่ขันต้องมีพานธูปพานเทียนนั่นคือขันที่เสียเงินที่เขาหลอกว่าป้ามีองค์ทุกคนมีองค์ก็ให้ไปรับเพราะต้องการเอาเงินจากพวกเราไงครับผมมาเป็นหมอผีผมไม่เห็นต้องรับเลยอ่ะเข้าใจหรือยังอ่ะลองพาไปดูผีหน่อยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะป้าไปดูผีหน่อย
อ่าไหนผี
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
จ้ะ
ทำไมออกง่ายจังเลยผีเนี่ย นี่ผมมาจุดที่หนึ่ง กับทนายไพศาลผมยังไม่เจอ ไปก่อน
เสานี้หรือเปล่าคะที่ป้าบอกตะกี้บอกมีผีนั่งอยู่เสาเนี่ย
ผี ผีนั่งอยู่ตรงเสานี้ นั่นคือสิ่งที่เราคิดเอาใช่ไหม
พ่อจะอยู่เสานี้
พ่ออะไรอ่ะ
พ่อของเขาอะพ่อของคุณป้า
อ๋อเสียชีวิตไปแล้ว
จ้ะ
แล้วทำไมพ่อไม่ไปไปสวรรค์เหรอ
รักทั้งห่วงอะไร
ถ้าห่วงก็ต้องมาเข้าฝันให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งดิแต่น้องพ่อไม่ได้ห่วงหรอก
เราคิดนะ รู้สึกว่า มันไม่ไม่มีอะไรแต่ดูมันไม่โล่งอ่ะมันอึบอับ
ผมเข้ามาหลายจุดมากนะเกือบครบทุกจุดแล้วยังไม่เจอพลังงานเลย
อ่ะคุณลุงอยากให้ดูตรงศาลขวามือพี่เนี่ยฮันปาอยากให้ดูตรงศาลหน่อยใช่จุดแรกแล้วก็ต้นไม้ตรงนู้นยืนต้นตายซ้ายมือแล้วก็จอมปลวกด้านหลังครับ
อ่ะ เนี่ยเหรอ
สามจุดที่คุณลุงอยากให้ดู
อ่ะนี่ศาลนี่ใช่ไหม
สนิท
ไม่ก็ไม่มีอะไรนะ ตาก็ไม่มีอะไรนะทำไมใครทักว่าเจ้าที่ไม่ไม่ไม่อยู่เหรอ
ครับ
ก็ไม่น่าอยู่อะสภาพเนี้ย
เนี่ย ก็เจ้าที่อยู่เนี่ยเจ้าที่ไม่อยู่ได้ไง บ่ะ ไม่มีอะไรนะศาลก็ปกตินะ อ๋ออันนี้คือต้นมะรุม
ต้นมะรุม
เนี่ย แสดงว่าต้นไม้นี่มันมันมันไม่กี่ปีหรอก พอต้นมะรุมมันเป็นมันเป็นไม้ที่ใหญ่ไวมากแล้วก็ตายง่ายมาก เพราะผมเป็นคนปลูกต้นมะรุมเยอะ ไม่
ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไร
ไม่มีอาถรรพ์เลยต้นมะรุมอ่ะ
ไม่
ตาไม่มีอะไรนะเล่นไหนจอมปลวกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูจุดสุดท้ายกันพี่คุณตาครับ
ไกลไหม
ไม่ไกลครับพี่อยู่หลังบ้านฝั่งนู้น
อ่ะป่ะป่ะ ไหนจอมปลวกอ่ะใช่เหรอ ไม่เห็นมันใหญ่เลยตา
มันเป็น
เอาอันนี้มาดูจอบมาด้วยเดี๋ยวดูให้ หยิบจอบมาด้วย ไม่เห็นมีปลวกอะตามันเป็นตอไม้เนี่ย
ก่อนมันเป็นจอมปลวก ที่เวลาเขาไถอ่ะเขา เขาไถ
เนี่ย ตามันเป็นตอไม้ มันเป็นตอไม้มันไม่ใช่จอมปลวก มันคือตอไม้มดเต็มเลย ไม่มีผีตามีมีมีแต่มดเนี่ย
หมูมดแดง
อ่ะอ่ะไม่มีอะไรมันเป็นตอไม้ อ่าเคสเนี้ยเรายินดีช่วยเหลือต่อให้จบเพื่อให้คุณป้าเนี่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ เพราะยี่สิบปีผมคิดว่ามันทรมานไปหาคนนู้นไปหาคนนี้คนนู้นทักคนนี้ทักสุดท้ายไปเชื่อ คนที่เขาทัก แม่เชื่อทุกคนเชื่อตามแม่มันก็ทำให้แม่ไม่รู้จักหาย เข้าใจที่ผมพูดไหม เคสเนี่ยผมช่วยได้ไหมช่วยได้พาแม่ไปอยู่กับผมดิ หนูลองปรึกษากันก่อน ไม่มีการเสียเงินเสียทองสักบาทเลย ให้พ่อไปเฝ้าช่วงแรกแต่อยู่นานนะประมาณสามเดือนนะ คือช่วงแรกพ่อไปพ่อไปเฝ้าประมาณสักครึ่งเดือน เอายาวิทยาศาสตร์ไปด้วย และหลังจากนั้นพ่อก็กลับมาทำงานและปล่อยแม่ไว้ไว้ไว้อยู่ที่บ้านผมเพราะเราไม่อยากให้ครอบครัวเราเนี่ยหลงไปมากกว่านี้เพราะถ้าหลงไปมากกว่านี้ มันกลับมาไม่ถูกหรอก
ยืนยันว่าจะพาป้าไปรักษากับหมอปลาก็รู้สึกดีใจ ที่หมอปลามาช่วย
ที่หมอปลาบอกว่าจะให้แม่ไปรักษาที่บ้านหมอปลาก็รู้สึกว่าก็ดีใจอะค่ะที่ มีทางออกอีกทางนึงอะค่ะแล้วก็มีคนช่วยอยากขอบคุณหมอปลานะคะที่เมตตาแล้วก็ได้ แวะเข้ามาดูให้ก็ได้สบายใจขึ้นมากเลยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดถึงเวลาที่หมอปลาและทนายไพศาลจะต้องเจอกับของจริง
ดูร่างกายแกอะแบบมันเหมือนหนังหุ้มกระดูกเลยใครๆก็คิดใช่ไหมเพราะว่า อย่างคนเราปกติเนี่ย ก็เขาก็บอกว่าน่าจะไปตั้งนานแล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันมีอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าเอเราก็สงสัยอยู่อย่างนี้
พี่ อันนั้นคือไม่ใช่ยายเลยอ่ะผี
พิสูจน์พร้อมกันช่วงหน้า
ป้าพอดีอย่างนี้ช่วงนี้ระหว่างรอเพื่อนผมมานะ เออผมก็ได้รับการเรียนรู้จากเพื่อนผมผมขอสัมผัสตัวป้าหน่อย ว่ามีไหม ผมสัมผัสได้ไหมป้าอ่ะโอเค ให้หมอปลาเนี่ยมันจับหัวแต่ป้าเป็นผู้ใหญ่ผมไม่จับหัวหรอก ป้าพอมีทองมีอะไรไหม ไม่ไม่มีอ่ะป้าขอขอจับนาฬิกาไว้หน่อยเผื่อเผื่อหลุด ถ้าผมถอดนี่ป้ารู้สึกไหม รู้สึกแสดงว่าวิชายังไม่ได้เว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงป้า
คุณป้ารู้สึกอะไรไหมคะ รู้สึกอะไรคะ สั่น
ไม่ผมสั่นอยู่ป้า
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมคะ
เป็นเป็นไงพี่เอ๋ดีขึ้นไหมฮะอาการ
พี่เอกสัมผัสอะไรได้คะ
ผมรู้สึกผมแย่ ผมแย่ผมแย่
คนเพชรคนเพชร
คนยอง คนยอง ผมแย่
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า